สวัสดีตอนดึกครับทุกคน ภาพอาจไม่ชัดครับมาเปลี่ยนเหยื่อครับ แล้วมาเจอคันนี้ทุกคน คันนู้นปกตินะครับ แต่คันนี้ดูดิ ไม่รู้ปลาตายหรือยังนะไม่ติดอะไร โอ๊ย ดูครับโอ้ ปลาช่อนใหญ่ทุกคน โคตรใหญ่เลย เดี๋ยวติดไม้เดี๋ยว ดึงไม่ดีเลยหลุดแน่ๆนะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคครับทุกคน ช่อนใหญ่น่าจะตายแล้วด้วย โอ้เบลอเลยทุกคน โอ้โห น่าติดช่วงเย็นครับ ดูครับ น่าจะเพิ่งตายใหม่ๆ โอ้ ใหญ่มาก โอ้มันๆทุกคน อันนี้ใส่เหยื่อหวกนะครับ อืมทุกคนเหยื่อหวก โอ้ โคตรใหญ่เลยทุกคน ใหญ่ใช้ได้เลย ติดเขาพันไปติดไม้นะแล้วก็ขึ้นหายใจไม่ได้ครับ เพิ่งตายครับ โอ้เบ็ดงอเลย โอ้เต็มแหลกมาแล้วครับเบลอทุกคน โอ้มันมัน สุดยอดเลยครับ นี่ครับ สุดยอดทุกคน ได้มาแล้วหนึ่งแต้มครับ นี่ครับทุกคน ไม่จะเห็นไหม หนึ่งแต้ม โอเคครับ จะเปลี่ยนเหยื่อดีกว่าครับทุกคน มาเปลี่ยนเหยื่อ โอ้เบ็ดงอย หมดทุกคันครับ โอเค นี้ไม่ติด โอ้นี่ตีเหยื่อขึ้นข้างบนครับ เปลี่ยนเหยื่อแป๊บนึง เบ็ดใครก็ไม่รู้ ใส่ไปเลยดีกว่าครับ ไม่ได้เบ็ดของพี่ผู้ เฮ้ย เอ้าทุกคนคันนี้ติด โอ้ปลาเนื้ออ่อนครับ โอ้ครับ โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะ โอ้สุดยอดเลยทุกคนเหยื่อหวกครับเเหยื่อลูกน้ำครับ เอ้ลูกออสครับ โอ้ย มันมันมัน ของแต้มครับ มาแล้วครับ สองแต้มทุกคน มันมัน เขามีเงี้ยงด้วยนะครับระวังด้วยนะครับ ตามนี่เจ็บน่าดูเลยจะโดนแทงครับ นี่ ไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ โอ้สุดยอดมากเลย มันมันทุกคนเจอพรุ่งนี้เช้าครับ คน คันนี้ทำไมมัน เบ็ดมันงอมันโค้งเนี่ย โดนกระปูหรือเปล่าทุกคน โอ้โหเหยื่อหมดครับ โอ้โห ไม่แน่ใจว่าเป็นปูหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูปูก่อนถ้าปูไม่หมดก็ใส่เหยื่อปูครับ แต่ยังไม่หมดนะเดี๋ยวใส่เดี๋ยวดูแป๊บนึงครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับสวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้มา กู้เบ็ดนะครับโอ้ยทุกคนบรรยากาศดีดี <laughs> เสียงคนไล่นกครับ เดี๋ยวไปกู้เบ็ดกันหลังแรกกันดีกว่าครับ บรรยากาศตอนเช้าอู้มืดมาแล้วทุกคน อู้สัญญาณดี ยิ่งฝนตกเยอะยิ่งดีเพราะบ้านผมเป็นโคตรแรงเลย เออ เดี๋ยวมาดูผม โอ้โห เดี๋ยวไปดูเบ็ดกันก่อนครับ หลังนี้ไม่ติดเหลือแต่หัว โอ้กินยังไงเหลือแต่หัว กินเบ็ดยังไงฮะโอ้ ไม่สนำเลย หลังนี้ ไม่ติดครับ อ่าไม่เป็นไร มีหลังหนึ่งอยู่ตรงนี้ ไม่พันกอข้าวไม่พันอะไรก็ ไม่ติดทุกคน สามสี่หลังแรกไม่ติดอันเดี๋ยวกู้เบ็ดแป๊บหนึ่งครับ โอ้บรรยากาศครับ ตอนเช้าครับทุ่งหญ้าเขียวขจีเอ้ยทุ่งหญ้าถุย ทุ่งข้าวครับ โอ้โหสัญญาณดีเว้ยเฮ้ย มันแต่เช้าเลย ดูหลังต่อไปครับ เออ อันนี้ไม่ติด โอ้นี่ฟาด ติดกอหญ้าครับ ไม่ติด คันนี้ก็ไม่ติดเฮ้ แปลกจัง ฝนตกฝนตก โอ้ยคันนี้ทำไมตึงเนี่ย อุ้ย อยู่ไม่นอนี่เพราะว่าหลุดมากนี่ โอ้ยอยู่ไหมเนี่ยทุกคน เบ็ดโค้งเลยครับนี่ครับ โอ้ยไม่อยู่ครับ โอ้หลุดทุกคน หลุดเฉย โอ้เสียดายครับเบ็ดโค้งเลย เฮ้ยข้างหน้ามันติด ติดหรือเปล่าวะน่ะ ไม่มีขาวๆมาด้วยโอ้ยหนึ่งแต้มมาแล้วครับ หนึ่งแต้มมาแล้วทุกคน หนึ่งแต้มมาแล้วหนึ่งแต้มมาแล้ว แต่ตายครับ โอ้ย โอ้ยใช้ใช้จะได้อยู่ โอ้ยไม่เป็นไรครับทุกคนได้อยู่ได้อยู่ โอเคมาแล้วครับโอ้ฝนก็จะมา <laughs> ฝนจะมาแล้วครับทุกคน ผมรีบแล้ว โอ้เจ๋วเจ๋วเมื่อคืนมาใส่ไว้คนเดียวครับ มาคนเดียวเลย อึ๊บ อ่ะ ลุ้นลุ้นต่อครับทุกคน นี่ไม่ติด ไปดูขนมก่อนแล้วค่อยกู้ มันเงียบจัง โอ้ โอ้ ฝนจะมาแล้วขอเวลาอีกยี่สิบนาทีเด้อฝน โอ้ย ดูดึงดูดึง มีดึงมีดึง ปลาอะไรครับ ปลาอะไรฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ต้องต่อต่อเล่นๆก่อนโอ้ย อุ้ย เกี่ยวกิ่งไม้ด้วยทุกคน ชิบหายแล้วตะหลุดขึ้นมาล่ะ โอ้ย โอ้ยช่อนครับ มาอีกแล้วครับสองแต้มครับ สองแต้มทุกคน นี่ โอ้ ปาตี โอ้ยโอ้ย โอ้มันมัน สุดยอดสุดยอด หมายนี่คือไม่เคยทำให้ผิดหวัง มากี่รอบก็ได้ทุกตัวเลย ไปต่อครับตอนนี้อีกสองคัน สองคัน ไหนครับ เฮ้ยเป็นหาย เอ้า เฮ้ยโอ้โห โค้งอีกแล้วทุกคน งูหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนครับ อุ้ยไอ้ช่อน โอ้ย ดูว่าตัวใหญ่ ฮะ ใช่เบสครับ <laughs> นึกว่าโตใหญ่เบสโค้ง โอ้โหโค้งใส่หนาย่านเลยนึกว่าโตใหญ่ โอ้กินลึก เนี่ยเขียดเอ็ด จับเมื่อคืนครับ โอ้ปลาช่อนครับทุกคน ใสสวยใสสวย โอ้ปลดไม่ได้ครับ กินลึก ตัวนี้กินลึก โอเคครับ กินลึกเกินปลดไม่ได้ครับ ไปไปต่อครับ สามแต้มแล้วทุกคน สามแต้มไซส์สวยๆ โอ้หมานขนาดเป็นแค่ไม่กี่คันเอง เป็นแค่ไม่กี่หลังนี้ครับ <laughs> ตะคมมาไล่นก โอเคอุ้ยตรงนี้มีคันนึง ผมลืมเลย โอ้โหนานี้ปักสีได้สอง โอ้ตรงนี้เหยื่อยังอยู่ครับ ปลาไม่แตะเลยเนี่ย โอ้โห เกิน เขียนยังใช้ได้อยู่ครับ เอาใส่รอบหน้า เอ้ยปล่อยไปเลยดีกว่าครับ <laughs> ไปจับใหม่ โอ้นี่เหยื่อหมดครับอันนี้ เมื่อคืนคันแรกตัวแรกได้แต้มแรกเลยตัวนี้คันนี้ครับ ตัวนี้เหยื่อหมด สองเหยื่อหมด คันที่สามเหยื่อหมด โอ้เหยื่อยังอยู่ โอ้ปลาไม่กินด้วย ปลาไม่กินเขียด น้องนี่ครับ ปลาสองตัวเลย โอ้ เงียบจัง นี่เห็นปลาตีอยู่นะตอนใส่เหยื่อหัวครับ โอ้ไม่ติดทุกคน เหยื่อหมด กูไปแป๊บนึง เหลือแต่หัว ฝนมาแล้ว โอ้หนองนี้ปลาไม่ติดนะครับ อันนี้ไม่ติด ว้าย อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมสรุปคลิปเลยแล้วกัน นี่ก็ได้มาสามแต้มครับคืนอีกสองแต้มเป็นห้าแต้ม นะครับตอนนี้ฝนก็ตกแล้ว รอไล่มาถึงผมนะครับ ก็กลายเป็นกู้เบ็ดหนีฝน นะครับก็ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ผ่านมาก็ฝากกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับมีคลิปลงทุกวันนะครับ ช่วงนี้ว่างแล้วได้ลงคลิปทุกวันนะครับฝากติดตามด้วยวันนี้ไปก่อน เดี๋ยวโทรศัพท์เปียกเดี๋ยวไม่มีอะไรถ่ายสวัสดีครับ บ๊ายบาย